นี่ก็เทใช่ภูมิ
เล่นพนันนกกินหัว เล่นมะงูนกกินหางมาไล่กันเอ้
เปิดโอกาสสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ย อยู่ใน น้ำเอ้ยโอ้ยเด้ชายมาเห็นอายชายงามบ้านเพิ่นมาเห็นอายชายงามบ้านเพิ่นโตกระเทินอยากพออยากขอเว้าแก่พัน
อาเสี่ยอามล้
บ้านอยู่กำเขตทินแดนใดมีคนจองหัวใจไปเนาะคุณพี่ มามื้อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มามื้อนี้มีคนคุ้มหรือบ่คันบ่มีแล้วก็อยากขอเว้าแก่พัน ตัวฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณา
เฮ้ยอะ
ยังลำหาเลี้ยงชีวายังลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านเมืองมาด้วยใจอาวรณ์ว่าจะมาต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอน จากบ้านเมื่อนกไปคอน จากบ้านเมื่อนกไปคอนมีสีสะออนรับไว้เป็นแฟนมีสีสะออนรับไว้เป็นแฟ
ตึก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 แช่
น โอสแมนสายตามาใจโอสแมนสายตามาใจเป็นแรงใจอีน้องยามเบาลองก่อน เป็นหมูย้อนจากน้อยยังดีมีไม่ตีตั้งใจอย่าไรนางลงหันคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อ คนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อคุณลบลอจังไอหาไว้เฮ็ดแนว
เออ
เห็นแล้วอย่าให้อกหักเฮ้ลงรักตั้งแต่แรกเจอ
เฮ้ยอะ
หากว่างขอจ้องใจเธอมีไผละเออและแฟนเธอมานำ
ตึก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 
เอาบ่ละเอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวหมอลำเสียได้อายบอกว่านำเสียได้อายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกิน มันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอสาวหมอลำตีกองน้ำลอยลงคนเดียวเนี้ยหา
เอายัง
เฮ้ย
คนเลยนำบ่ทันพันพ่อมีไปน้องมีไปน้องหัวใจวังอยู่ลืมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อาขาดปุดเลยวันนี้โอ้ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ำยอดหลาย
เออสุดยอดเลย
พี่น้องเบิ่งเท่าไหร่น่ะ
ตอนนี้
หกพันสี่
6,400 ครับ
หกวันสี่ร้อย
พี่รัตนาพร
ขอบคุณทุกหัวใจนะครับผม
ขอบคุณทุกดวงใจนะครับ
ประสบสุขจาก น่าจะจากลำพูน
ใช่จาก
โอนมาคนเดียวหนึ่ง
หนึ่งแสน
แสนครับผม
แสน
สุดยอดครับผม
โอ้ย ขอบคุณครับผม
หนึ่งแสน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้เฮ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยาก
โย
อยากเห็นมาลัยเงินล้านเนาะเลขแสนกว่าๆนะ
อีกแสนกว่าเอง
อ่อนอ่อนอ่อน
เอาอย่างนี้
นะครับผม
ถ้าไม่ถึงแสนที่เหลือก็เสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มคนละครึ่ง
เอ้ย
คือหัวครับไงแท้ตะกี้มาหอดบ่กล้าเว้าแหม่มาใหม่ๆเขินหลายแหม่ซุมื้อนี้คือหัวคำไงแท้
เออ เอา เราเปลี่ยนไปแล้วไงเราเปลี่ยนไปแล้วใช่ครับผม
หัวว่าแมนไผ
โอ้ยข่อยเมื่อยดิเยอะกว่า เสียอาม
ครับ
กินก็กับบอกยิงกินอีกเป็นอัน
อ๋อ
อยากอายตัวไปไทยมันยิงกันไหม
ยูงี้แมสมือสั่นเนี่ย
ยอดเข้ารัวๆเลย
ถ่ายได้สองนาทีกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้
ยอดเข้ารัวๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ยอดเข้า
ยอดเข้ารัวๆเลย
เดี๋ยวแหละขออนุญาตไปซ้อมโชว์ต่อกันนะจ๊ะ
รัวๆ โอ้
นะ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเคคร
จ้าขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณที่หลา
จ้า ซอยจุชุดไม่ลูก
ขอบคุณนี่ละ
มาใหม่เมื่อกี้
ขอบคุณทุกดวงใจนะครับผม
สดๆเลย
เนอะ
ขอบคุณทุกดวงใจนะครับ ผมให้อีหลาเนาะ
โอ้ขอบคุณมากจ้าป้
นะครับ ผม
เวลามา
มา
า
โอเครับต่อนะครับผมรับช่วงต่อนะครับ
บอกกันใช่มาต่อไปเลย
ขอบคุณคนดูทั้ง
ครับช่วงต่อขอบคุณหลายๆอ่า
6,700 คนดู
มาต่อกันครับพี่น้อง
นะครับผมมาต่อนะครับ ผมนี่มา
ต่อต่อต่อไปเลย
ว่าวนัวหัวมวนนะครับ ผมเมื่อนี้เนาะ
อ่าบอกน้องหัวมอน
พิธีกรสองท่านทำหน้าที่ไปนะครับ
นะครับตอนนี้พ่อกันชัยไปแล้ว
พ่อกันชัยไปแล้ว
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ตอนนี้เราได้ยึดช่องพ่อกันชัยเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสองเสียจะยึดให้นะครับ ผมเอ้ยมาครับเอาเอา
ถ่ายคลิปลูกสาวบอกไปเลยบอกไปเลย
เอาโอเคครับผมขอบคุณทุกหัวใจนะครับ
เออ
ผมตอนนี้คนดูเกือบ 7,000 นะครับขอแชร์ทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับ
ล้านแตกโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ให้อีหลาทุกบาททุกสตางค์นะครับของพ่อกันชัย
ใช่ใช่
นะครับ ผมส่งตรงถึงแม่หน่อยแน่นอนนะครับ ผมมาช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวนะ
ให้ถึงร้านดวงใจกันแน่นอนอุ้ยให้ถึงร้านดวงใจ
ใช่ใช่
เออ
เออให้ถึงร้าน
ใช่ใช่คะแนนคะแนน
มา
เหลืออีกแค่แสนกว่าๆนะครับจะถึงจะถึงร้านดวงใจนะครับผม
แสนกว่าๆ คาดว่าวันนี้น่าจะ
น่าจะเหลืออีกตอนนั้น
เหลืออีกไม่ถึงแสนอ่า
น่าจะยัง อ่า เพราะว่ายังเหลืออีก 4 วันนะครับ
ไปเรื่อยๆเฮ้า
แมน
ผม
สี่วัน
ครับผม
อ่าก็ช่วยกันนะครับ
อีกสี่วัน
ผมช่วยกันพี่น้องนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
คนละเล็กคนละน้อยครับพี่น้องครับ
ผมอ่านะครับผม
พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์ที่นี่เหมือนเดิม
พรุ่งนี้ไลฟ์ที่นี่เหมือนเดิม.
จัด